น้องภูอยู่ไหนเนี่ย
กระดิ่งเราไปไหนหนู สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มี เสือหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ เสือหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ เสือกฐินหลวงพ่อเพี้ยนขนาดบูชานะมานำเสนอนะครับ เสือบารมีหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกิดกฐินปี 60 นะครับ เสือบารมีหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกิดกฐินปี 60 นะครับ เป็นขนาดบูชานะครับ ขนาดบูชาพอดีผมได้มา2องค์นะครับ ก็ใครมีติดบ้านไว้ก็ ทำให้มีบารมีนะครับลูกน้อง
สิงมหา
มีลูกน้อง มีบารมีนะครับ มีบารมี นี่ครับ สวยนะครับ องค์ใหญ่นะครับ องค์ใหญ่นะครับ องค์ใหญ่ครับ เสือบามหาบารมีหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกิดกฐินปี 60 นะครับ หล่อตันนะครับ มหาบารมีผู้ครอบครอง มีอำนาจมีบารมีนะครับ ผู้กับผู้ครอบครองนะครับ บูชาไว้นะครับ บูชาไว้มีอำนาจมีบารมีแก่ผู้ครอบครองนะครับ มีอำนาจมีบารมีแก่ผู้ครอบครองครับ ประกันของแท้นะครับ ประกันของแท้นะครับ เขียนกฐินนะครับกฐินนะครับ เห็นไหมครับ องค์ใหญ่นะครับ องค์ใหญ่เลยครับ องค์ใหญ่เลยนะครับ องค์ใหญ่นะครับ มีบริวาร มีลูกน้อง มีบริวาร มีอำนาจครับ กับผู้ครอบครองเสือ สิงห์นะครับ สิงห์หลวงพ่อเพี้ยนนะครับ สิงห์หลวงพ่อเพี้ยนโทษทีนะครับ สิงห์มหาอำนาจหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ วัดเกิดกันถึงขนาดบูชาครับ สวยเดิมนะครับ หายากครับ ไม่ค่อยพบเจอครับ ทำบุญสมัยนั้นก็ประมาณ คนละ 5,000 บาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผู้ทำบุญสมัยนั้นนะครับก็คือเป็นหัวหน้ากองกฐินนะครับ จะได้1องค์นะครับ จะได้1องค์นะครับนี่ครับ ใหญ่ครับ ใหญ่สมบูรณ์เลยครับ องค์นี้ใหญ่สมบูรณ์เลย เสือมหาอำนาจหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ เสือมหาอำนาจหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ วัดเกิดกฐินนะครับ เสือมหาอำนาจหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกิดกฐินนะครับ ไม่ค่อยพบเจอแล้วครับ ไม่ค่อยพบเจอครับ ไม่ค่อยพบเจอ ไม่ค่อยพบเจอนะครับ เขาเรียกว่าสิงห์บารมีนะครับ สิงห์ เฮ้ยเรียกสิงห์หรือเสือหญิงเรียกสิงห์สิงห์บารมีนะครับ ในข้อมูลก็เขียนว่าสิงห์บารมีหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ สิงห์บารมีหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกิดกฐินนะครับ สิงห์บารมีหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกิดกฐินนะครับ ปี 60 นะครับ สิงห์บารมีหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ 0820786720 นะครับ 0820786720 นะครับ ร้านดวงดีพระเครื่องครับ ร้านดวงดีพระเครื่องครับ ร้านดวงดีพระเครื่องนะครับ ประกันแท้ตลอดชีพนะครับ ประกันแท้ตลอดชีพนะครับ บูชาติดบ้านไว้ครับ มีบารมีแน่นอนครับ มีบารมีสิงห์มหาบารมี พ่อเพี้ยนนะครับ มีลูกน้องมีบริวารที่เคารพเรานะครับ น่าจะในสมัยนั้นน่าจะ หัวหน้ากองพระป่ากองกฐินนี่แหละครับ กองกฐินนี่นะครับที่จะได้นะครับกฐินเขาเขียนว่ากฐินปี60นะครับ หัวหน้ากองกฐินนี่นะครับที่จะได้นะครับต่อหนึ่งองค์นะครับ นี่ครับ ต่อหนึ่งองค์ครับสวยเดิมเลยนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ ผมแบ่งบูชาอยู่ที่องค์ละ 4,000 บาทนะครับแบ่งบูชาอยู่ที่องค์ละ 4,000 บาทนะครับ ประกันของแท้ตลอดชีพนะครับ ประกันของแท้ตลอดชีพครับผมมีแบ่งแค่2องค์เท่านั้นนะครับ ผู้ที่สนใจก็ทักทายมาได้เลยนะครับ0820786720ครับรีบทักกันได้เลยครับมีแบ่งแค่2องค์เท่านั้นนะครับ มีแบ่งแค่2องค์เท่านั้นนะครับ ผู้ที่สนใจ ทักทายกันได้เข้ามาได้เลยนะครับมีแบ่งแค่2องค์เท่านั้นนะครับ สวยเดิมทั้งคู่เลยครับตันนะครับนี่ตันนะครับ สิงห์บารมี สิงห์บารมีครับ นี่ครับ ใน Google ก็เขียนว่าสิงห์บารมีนะครับสิงห์บารมีปี60หลวงพ่อเพียรนะครับ สิงห์บารมี หลวงพ่อเพียรนะครับนี่ครับ ปี60นะครับ ครับไม่ค่อยพบเจอเลยครับไม่ค่อยพบเจอเลยครับ ไม่ค่อยพบเจอนะครับ ไม่ค่อยพบเจอนะครับ ไม่ค่อยพบเจอแน่นอนครับ ครับสวยเลยนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ขอลาก่อนนะครับ เอาองค์ก็ 4,000 บาทนะครับองค์ก็ 4,000 บาทนะครับ ทักทายมาได้เลยนะครับ0820786720นะครับ มีแค่2องค์เท่านั้นนะครับมีแค่2องค์เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ